ได้เลยค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับก็ผมแบบ อันนี้ผม ทำแบบเป็นเหมือนเป็นคล้ายๆเหมือนกับ คือผมให้ prompt ไปเป็นแบบ as คล้ายๆ Astromech จาก Star Wars แต่ว่าผมว่ามันทำเหมือนไปนึงผมพยายามจะลด detail ละแต่มันก็เป็นอย่างนี้ เอ่อ อันนี้อาจารย์เห็นแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับของผมจะ เออเป็นหุ่นยนต์ที่แบบมี แบบ intelligence ของมันเองครับแต่ว่าแบบผมจะ limit ฟังก์ชันของมันโดยการที่แบบ ไม่ให้เป็นหุ่นยนต์ที่แบบเหมือนคนเลยหรือว่าแบบสามารถแบบมีอะไรที่แบบทำแบบคนได้แบบผมกลัวมันจะอันตรายก็ ของผม ก็จะเป็นแบบ หุ่นยนต์ที่แบบสามารถมันจะมีเซ็นเซอร์ที่มองเห็นได้แล้วก็แบบ มีเอ่อ มีสมองที่สามารถคิดได้แล้วก็แบบมันไม่ใช่แค่แบบคิดแล้วก็แบบ เออ ไม่ใช่เหมือนกับ Google อะไรเงี้ยแต่มันจะสามารถแบบตอบโต้กับเราได้แล้วก็แบบ การคิดที่แบบอาจจะ ลึกซึ้งมากกว่าหุ่นยนต์ทั่วไปแบบเหมือนกับว่า เป็นคิดคิดในทางด้าน abstract ได้มากกว่าอย่างเช่นแบบความรู้สึก มากกว่าข้อมูลอะไรแบบเนี้ยครับอาจารย์ อ่าแล้วก็แบบมันก็มีฟังก์ชัน basic ของ เอ่อหุ่นยนต์ที่ผมรู้สึกว่ามันก็ realistic อยู่ก็แบบมันสามารถแบบ ทำความสะอาดแล้วก็แบบ เอ่อดูดฝุ่นอะไรอย่างนี้ในที่เข้าถึงยากได้ก็แบบเป็นแบบหุ่นยนต์ companion ครับ และ อีกอันหนึ่งที่แบบผมรู้สึกว่าเจ๋งดีก็คือ มันแบบในเมื่อมันมีสมองแล้วผมเลยคิดว่าฟังก์ชันอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ มันจะแบบ คำนวณคณิตศาสตร์ต่างๆได้แบบผมไม่ได้หมายถึงว่าให้มันคำนวณแบบ relativity หรืออะไรแบบหมายถึงว่า maybe พวกทำการบัญชีหรือภาษีของเราอะไรอย่างเงี้ย ก็อะไรประมาณนั้นครับอาจารย์ แล้วก็เอ่อฮาร์ดแวร์อีกอย่างหนึ่งก็มี ผมให้ลำโพง ไว้สองเครื่องสำหรับ redundancy แบบเผื่ออันหนึงพังแล้วแบบเราต้องเอาไปเข้าสู่แต่ แต่สองเครื่องนี้มันมีฟังก์ชันก็คือแบบถ้ามันยังถ้าทุกอย่างมันยังไม่พังหรืออะไรอยู่ก็แบบ หนึ่งหนึ่งเครื่องมันจะเอาไว้สำหรับเปิดแบบสื่อบันเทิงก็คือ วิทยุหรือดนตรีหรือพอดแคสต์อะไรก็ว่าไป ASMR เสียงน้ำอะไรก็ได้ ส่วนอีกลำโพงอีกเครื่องหนึ่งมันจะเอาไว้สำหรับพูดของหุ่นยนต์ ครับเป็นแบบ เออ เหมือนกับเป็นปากของมันอันนึงเหมือนเป็นแบบเอาไว้เปิดสื่ออีกอันนึงเหมือนเป็นปากของมัน แต่ก็ถ้าหนึ่งหนึ่งในอันนั้นมันพังก็สามารถแบบปรับให้มันเป็นทั้งสองอย่างได้ก็ผมเน้นแบบ redundancy ใน อันนี้อีกอันนึงที่ผมเขียนก็คือแบบ อันนี้ก็ inspire โดยแบบจากไอ้ Star Wars เหมือนที่มันแบบ มันสามารถมีแขนยื่นออกมาจาก pocket เล็กๆของมันได้ อันนี้เป็นแขนแบบ เออ เป็นแขนแบบไม่ได้ complex มากเป็นแค่แขนเป็นแค่แท่งเหล็กเฉยๆคือผมรู้สึกว่า สิ่งที่สำคัญกับการมีหุ่นยนต์พวกนี้ก็คือแบบ เราอยากจะทำกิจกรรมกับมันได้แบบผม list กิจกรรมมาแบบเป็นปิงปองผมคิดอย่างอื่นแล้วก็ maybe ก็แบบโยนฟุตบอลโยนฟริสบี้อะไรอย่างงี้แต่ว่าแบบ ผม list ว่าเออเราควรจะเล่นปิงปองกับมันได้เพื่อแบบคลายเครียด แล้วก็interaction ต่างๆก็จะแบบ ขึ้นอยู่กับ personality ของหุ่นยนต์ก็เออ เราจะเป็นคนสร้างpersonality อันนั้นเองว่าแบบเออมันจะเรียนรู้จากเรา ว่าเราเป็นยังไงแล้วมันก็จะปรับ personality ของมันตามแบบนั้น เอ่อ
เช่น สมมติอะ
จาก
สมมติมันอยู่กับคุณอะ
อะไรนะครับ
personality มันจะเป็นยังไงถ้าคุณออกแบบด้านเนี้ยเออ
สมคือถ้ามันผมรู้สึกว่ามันแล้วแต่คนเพราะถ้าเป็นผมอย่างเงี้ย เออ ผมชอบพวกพวกธรรมชาติผมชอบพวกสัตว์อย่างเงี้ย
อืม
อืมมันแต่มันก็จะทำ personality แบบ แนะนำว่าแบบ เออ มันควรจะเปิดเสียง น้ำอะไรให้ไหมหรือว่าแบบ คือตอนแรกมันจะเหมือนกับว่าเราต้องสั่งมันก่อนแต่ว่าแบบไปไปมามามันจะเริ่มแบบจับรูทีนเราได้
อืม อืมอืม
อะไรประมาณนี้ครับ
โอเค
และ personality ของมันก็คือแบบ เอ่อ คือ มันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมากเพราะว่า ถ้าคือตอนแรกผมไม่อยากใส่ไปเลยแต่ว่าแบบคือถ้ามันมี personality มันจะเหมือนกับเหมือนมันเขาเรียกว่า sentient มั้งแล้วแบบ คือผมไม่อยากให้มันเป็นผมอยากให้มันเป็นหุ่นยนต์ง่ายๆอย่างนี้ไม่อยากให้มันเป็นหุ่นยนต์แบบคนเพราะว่าแบบ
อืมอืมอืม อืมอืม
มันดูแบบ dystopian ไปสำหรับผม
อืมอืมอืม
ก็เลยแบบอันนี้ง่ายแล้วเราแบบ
เข้าใจ
เออผมอยากให้คน abuse หุ่นยนต์ผมไม่รู้มันเป็นไปได้ไหมเขาจะ abuse อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แต่ว่าแบบ
อืม อืมอืม
เออผมอะไรประมาณนั้นก็คือ personal
อาจจะไป rely on มันเยอะไปอืมอืม
คือผมไม่อยากให้เราแบบ abuse มันหรือแบบทำอะไรแปลกๆที่เราเห็นในหนัง
อืม
<laughs> ก็เลยแบบผมเลยเก็บให้หุ่นยนต์เป็น shape ง่ายๆอย่างนี้เพื่อแบบ ให้มันแบบ คือเราเน้นผมเน้นความ reliable ของมันอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าแบบนั่นแหละ ถ้า frame มันมีแขนมีขาเหมือนคนมันก็จะแตกแตกหักง่ายพังง่าย เราต้องการอะไรที่มันเป็น
อืม
shape ที่แบบแข็งแรง ก็ anyway เดี๋ยวผมรีบ
อืม
run ให้จบก่อนจะได้อาจารย์จะได้ทำได้ ก็เออ อันนี้ผม list ฮาร์ดแวร์มาอันนี้ก็มีอุปกรณ์รับเสียงแบบสี่จุดเป็นแบบ directional sound receiver อุ้ยโทษครับ เป็น directional sound receiver ก็แบบเพื่อได้ยินเสียงเราหรือว่าแบบเสียงสิ่งแวดล้อมต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เซนเซอร์ต่างๆของหุ่นยนต์ผมจะไว้ที่โดมบนหัวมัน เป็นเหมือนแบบผมได้ inspiration มาจากพวก มันจะมีเครื่องบินที่มีแบบเขาเรียกว่า radome อยู่ข้างบนก็คือแบบเป็นโดมที่แบบเป็นที่อยู่ของอิเล็กทรอนิกส์เซนเซอร์ต่างๆ ก็ผมให้มันอยู่ข้างบนนั้นเพื่อ เวลาเราดูแลหรือว่าแบบ diagnose ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นผิดอะไรเราต้องเอาไปส่ง ศูนย์ไหมอะมันจะได้แบบดูง่ายว่าแบบเออมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้แล้วก็เพื่อ maintenance ที่ง่ายด้วย แล้วก็แบบอีกอันหนึ่งที่ผมแบบ ให้ก็คือเรามี dead space เยอะแล้วผมไม่อยากให้ dead space อันนั้นแบบมันเปลือง ผมให้ มันมี storage bay ก็คือแบบ ที่เก็บของอาจจะเป็นสิ่งของขนาดเล็ก อาจจะเป็นแบบที่ผมลิงก์กับไอ้พวก ที่อาจจะเก็บแบบไม้ปิงปองอะไรได้อันนี้เป็นแค่แบบ เออเป็นแค่แบบ add-on เฉยๆไม่ใช่ฟังก์ชันหลักแต่คือมันก็มีไว้ให้เก็บหรืออาจจะเก็บแบบ แบตเตอรี่แพ็ค extra ของมันก็ได้ครับโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมให้อาจารย์ถามดีกว่าน่าจะ
อืม โอเคค่ะ
มีอะไรน่าสนใจ
ก็ คุณลงรายละเอียดเอ่มพยายามลงรายละเอียดข้อมูล detail เยอะเนาะดูใส่ใจกับการออกแบบของคุณมากค่ะ ก็โดยรวมอาจารย์ก็ชอบที่ว่า คุณมองเรื่องของการออกกำลังกายเนาะมีเพื่อนออกกำลังกายสมมติวันหนึ่งอาจารย์อยากเล่นปิงปองแต่อยู่คนเดียวก็เล่นได้แค่เดาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออถ้าเกิดมีเจ้าหุ่นยนต์ตัวเนี้ยก็สามารถเล่นโต้กันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออมันก็จะรู้สึกว่า ได้ทำกิจกรรมที่เราชอบก็จะไม่ได้รู้สึกเหงานัก ถ้าเกิดจะต้องอยู่คนเดียวแล้วก็มี เจ้าหุ่นยนต์
ครับ
companion ตัวนี้อยู่กับเราอย่างเงี้ยอืม
คือผมไอตัวนี้มันพูดตอบโต้ได้ด้วยแล้วก็แบบเออแต่
อืม
คือผมไม่ผมอยากจะ limit interaction ที่ผมไม่ได้ให้มันเป็นคนเพราะว่าเออผมไม่อยากให้เราคิดว่านี่มันคือคนคือนี่มันคือ
อืมอืม
หุ่นยนต์ ครับผม
ค่ะ โอเคประมาณนี้ขอบคุณค่ะอืมค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ